สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะ มื้อนี้อยู่ทางเยอรมันก็อากาศดีอยู่เนาะจ้า มื้อนี้ก็ได้บาร์บีคิวกันอยู่หลังบ้าน พอดีกินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เลยสิมาถ่ายคลิปให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งจ้า สิพาเบิ่งสวนแล้วก็ครัวไทยหลังบ้านเนาะจ้า บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านสวน เป็นคอกไก่คอกหมูในสมัยก่อนจ้า เดี๋ยวไปติดตามชมในคลิปเลยจ้า ก่อนสิไปชมคลิปก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเนาะจ้า สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจ้า ย่างทะลุมาทางนี้ก็สิเป็นสวนหลังบ้านจ้ะ ก็เพิ่งย่างบาร์บีคิวกินไปมื้อตะกี้นี่เนาะจ้ะ อันนี้สิเป็นหม้องที่นั่งประจำ ฝั่งนี้สินั่งได้ตอนที่บ่ทันเข้าหน้าร้อนเต็มที่เนาะจ้ะ เพราะว่าหลังคาเป็นหลังคาใสแบบนี้ เวลาเข้าหน้าร้อนอีหลีนั่นมันสิร้อนแรงสินั่งใต้นี่บ่ได้เนาะจ้ะ ก็สิต้องกางร่มให้มันเป็นร่ม ส่วนอันนี้ก็เฮ็ดมาใหม่ฝั่งนี้ อุ้ยสะดุด อันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งเนาะจ้ะ อันนี้ก็เพิ่งเฮ็ดมาใหม่ได้บ่โดน แต่ก่อนบ่ทันมีหลังคาเนาะจ้ะ ฝั่งนี้สิเป็นหลังคาทึบ ก็สิไว้นั่งเล่นเวลาหน้าร้อนอีหลีเนาะจ้ะ มันก็สิร่ม บ่ร้อนบ่ร้อนคือหลังคาใส มื้อนี้ก็เป็นคืน เอ้ย มื้อนี้ก็ มื้อนี้ก็เป็นเวลาหกโมงแลงเนาะจ้ะ วันศุกร์ของเยอรมันเนาะจ้ะ แดดกำลังออก แดดมามาฮุบฮุบมื้อนี้ ก็มีดอกไม้ที่ของปีที่แล้วเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นผักสวนครัว ซื้อมาไว้ก็เป็นใบพาซิลิคอมของฝรั่งเนาะจ้ะ อันนี้เป็นผักชี ไปร้านเอเชียบ่มีผักชีมาจากเมืองไทยเนาะจ้ะ แล้วก็บ่ทันได้เพาะ บ่ทันได้ปลูกก็เลยซื้อแบบเป็นกระถางมา อันนี้ก็เป็นผักชีลาวจ้ะ อันนี้ก็รอปลูกเป็นต้นบักเขือเทศ บักเขือเทศไอ้เชอรี่เนาะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเบี้ยพริกจ้ะ ที่ซื้อไว้รอปลูกคือกัน อันนี้ก็เป็นดอกไม้ เป็นสลัด แล้วก็คะน้าเนาะจ้ะ ต้นเซเลอรี่ แล้วก็ต้นสะระแหน่เนาะจ้ะ พรวนดินไว้บางส่วนแล้วแต่ว่ามันบ่ทันละเอียด พอดีดินมันแข็งเนาะจ้ะก็เลยสิพรวนใหม่อีกเทื่อนึง เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่ง อันนี้ก็สิเป็น สิเป็นครัว ครัวที่แบบ ง่ายๆในสวนเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นห้องครัวที่ เดี๋ยวสิไปตั้งยืนมาจากทางนี้เนาะฝั่งนี้ก็สิย่าง เข้ามาก็สิเป็นครัวเนาะจ้ะ เปิดไฟนี่มันสิเห็นชัดขึ้นไหม เอ่อก็เป็นครัว ง่ายๆเป็นของที่เหลือใส่เอามาผสมปนเปกันใส่เนาะจ้ะเป็นของเก่าของ ซื้อใหม่ก็เป็นพวก เครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะจ้ะไอ้เตาแก๊ส ตู้เย็นแล้วก็พวก ไอ้เครื่องอบ ที่ใส่ลมเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องครัว ของใช้ที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเนาะจ้ะ มันสิต้องมีเตาอันนี้เป็นเตาผิง ต้องใส่เตาผิงเนาะจ้ะเพราะว่ามันหนาว อันนี้ก็ทะลุไปสวนเนาะ อันนี้ก็เป็นโทรทัศน์แล้วก็ตู้ครัวจ้ะที่เก็บไว้ อันนี้ขึ้นไปอีกชั้นบนก็สิเป็นอีกห้องนึงเนาะจ้ะเป็นชั้นเก็บของ เป็นห้องเก็บของ เดินทะลุครัวออกมาก็สิเป็นบริเวณของบ้านเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็สิพาพี่ๆน้องๆมาเบิงสวนเบิงครัวเนาะจ้ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ